มันจะไหนมันตอบปีที่แล้ว
คอยถามผู้ใดบ่อาบน้ำ
ปีที่แล้ว
ขอเสียงคนบ่อาบน้ำนะคะ นี่เต็มสนามอายะ
รวมทั้งเราด้วย เพราะถ้าอาจารย์ใจอาบยุ่งนี่เป็นพยานได้อยู่
แม่บอกค่ะโอ
นี่เป็นพยาน
้ยอาจารย์ใจเราก็อาบแล้วเนาะทินแล้วเนาะทางนี้เราบ่อาบจังได
เพราะว่ามืออื่นสิได้สุยเมียบ้านเด้
แม่
มาเด้อผู้ใดที่ฝากของเมียบ้านอีสานบ้านเฮา
จ้า อีหลาขอหวยเนี่ยโอ้ยเนาะ
บอกเพิ่นไปลูกบอกเพิ่นไปถือว่าถึงแล้วแต่
แม่จ๋า จะบอกให้ว่างวดเก่าหนูบ้านในใจเพิ่นอยู่
เออแมน
จังว่ากันเด้อค่ะ
แมน
สองตัวตรงอีกพ่อบอกไป
งวด งวดนี้หนึ่งมา สามแรงครับศูนย์ดับงวดนี้
ฮะ
นะ
ฮะ
หนึ่งมาสามแรงครับศูนย์ดับงวดนี้
วิเขาเอาเหลงมาได้ทางไหนคะ
เอากับพัดลมล็อกเปิดเรื่องแบบกันเบอร์ศูนย์บ่ดับรถอ่ะ
โอ้ยเนาะ
อืม
มันเป็นยังพ่อ
เป็นยัง
อัน อีพ่ออีแม่ค่ะอย่าว่ามันสมเด้อค่ะเด้อบ่แม่นกินหมอลำนะคะกินอาจารย์นักดนตรีเพิ่นบ่อาบน้ำค่ะ
อาจารย์นักดนตรีห่างจากเข้าไปประมาณสามสิบเมตร
ห้องน้ำอยู่ไกลโพดค่ะปกติเฮาเฮามาเล่นปีนั้นเฮาอยู่ด้านถูกแม่นบ่
หันหน้ามาทางนี้
แม่นละด้านบัดเทื่อนี้มาปีนี้เพิ่น
แม่ ปีนี้ให้หมอรับอยู่เทิงล้มมาได้นี่
เลย แม่นกินห้องน้ำก็เลยทางมาทางนี้เลย
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วขีดฝุ่นไงถ้าดังหมอลำ ปีนี้กินหมอลำไปทับคนเบิ้งมาเนี่ย
โอ้ยเนาะอัน
เอาไม่ยัง
ไอ้ เจ้าดมมือผู้ที่ตามหนูนั่นเสียเด้อระวังเราปักตัวเด้อน่ะ
เอา
ให้ตีเพิ่นเด้อดมมือเพิ่นละก็ได้ อันพี่เพียวพี่เพียวร้อนติดตามอยู่ได้พ่อ
หรือ เออ
<laughs> ขอบคุณค่ะโอ้ยคันแม่นได้แบ่งน้ำเฮานี่คือสิมีแห้งอยู่เพราะเด็กค่าน้ำมันกลับบ้าน
เออเอาคาน้ำมันที่หอดพันยี่สิ
โอ้ยหนอ
ภาษาเจ็ดแปดร้อยโลนึง
สวยค่ะแม่สวยมวนปะค่ะมวนบ่แม่คะ มวนแม่ก็อยู่สอดแจงเด้อแต่ว่าหลาสิกลับก่อน
ว่า อยู่น้ำกันนี่ตอนนั้นสิไปใส่เว้ย
เอาหมอลำเลิกตีสี่เนาะก็สิกลับก่อน
เออ ตี เวลาตีที่ตีห้าเวลาว่าจะพี่น้องพี่น้องญาติพี่น้องกลับเนี่ยอุ้งอิงเข่านี่แล้วกว่านี้
เขายังพอ
เอาอุ้งอิงเข่าซุ่มพี่น้องกับเมียเห็นจะได้ปฏิปล่อยหมอลำอยู่กับ้ไผบ่เนี่ย
โอ ยเพิ่นวันเมื่อดอกคุณสิถามเบิ่งนางเอกแต่พระเอกใส่สูทอันเฮ็ดเหลื่อมเหลื่อมงามๆอยู่
มือนี่ มือนี่อุ้งอิงอุ้งอิงสิอยู่หอดเตยล่าบ่มือเหนียว
ไม่เป็นไรพ่อหนูกลัวคนอื่นไม่ได้ทิปเดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนนะให้คนอื่นอยู่
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ อาจารย์ดนตรีหนูก็บ้านได้ติปเด้อค่ะมีผู้ใดสนใจสิให้เพิ่นบ่ได้ค่ะแม่
นะ
อ๋ออย่าไปบอกเขาว่าแม่เป็นแม่สินี่แม่บ่บอกดอกแม่ อันบ่มีไผได้ยินดอกได้ยินแต่สองคนเฮาเนาะ
เนี่ยมีหนวดพะนะ
ขอบคุณค่ะค่าปิดปากก็มีได้อพ่อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเลยเรากันนะจ๊ะม่วนๆกันต่อก็แล้วกันค่ะขอบคุณค่ะเพลงใดค่ะ
จักเพลงไหนแล้วนี่แม่แต่พี่หมอนก็เลยจะนั่งยิ้มอยู่สิร้องไปโหลดเพลงยัง
อ๋อ อย่าส่วนหนูเอาติล่ะหนูก็เลยสิลืมเนื้อร้องจ้อย เอาเซลฟี่นะคะผู้สาวยิงแขวเด้อหนึ่งสองสามแชะ
จักบอกผู้ใดได้บ่ที่นี่
ขอบคุณค่ะ อันแป๊บนึงเด้อค่ะพ่อค่ะเดี๋ยวร้องเพลงสักก่อนหนูอยากหนูลืมเนื้อร้องเออ หัวใจสิขาดหักได้แค่แต่บ่ได้ห่วงองค์แขนบ่ได้ก็ได้สวมบ่สมกับว่าอุตส่าห์พอคือบ่เคยสมปรารถนาผู้ฝ่ายชายแทนผู้แขนบุญพลาเก็บมันด้วยความเจ็บกินทันด้วยน้ำตาให้ได้สมใจผู้ข้าแม่เด้อจากสาหนึ่งโอ้ยเราก็สองคน
ตามปกครองอยู่
เสด็จพ่อเสด็จแม่เอิ้นไอ้คำมามีเรื่องอันใดเพคะ
คือจังสี่ดอกลูกเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้ปรึกษากันแล้วว่าตัวลูกเองนั่นใหญ่เป็นสาวแล้วสมควรที่จะมีคู่ครองได้แล้วเด้ตัวลูกน่ะคิดว่าจังใด
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ไอ้คำมีเรื่องจริงในใจสิสารภาพเพคะ
เอ้า
มีอะไรยังบอกมาลูก
บอกมาลูกเออบอกมาเลยบอกมา
พระธิดาโอ้ย
อันอันอึ้งอึ้งอยู่
โอ้ยพระธิดาบอกว่าอะไรได้ไหมคะคือพระธิดาบอกไปนี่หมู่เฮานี่ต้องข้องขาดกันเบิดแท้แน่นอนเลย เรื่องของเท้าผาแดงกับพระธิดาให้ผู้ใดฮู้บ่ได้ได้ไหมคะ
เฮ้ย
นั่นแล้ว
พากันสุขสิบอีหยังกันล่ะเหรอ
อันบ่มีหยังหรอกเพคะเสด็จพ่อ
บ่มีหยังเพคะ
คืออันหม่อมฉันได้ยินว่าพระธิดาสิได้พระสวามีหม่อมฉันก็เลยอยากได้นำซื่อๆดอกเพคะ
ม่อมฉันก็อยากได้ได้ไหมคะ
อ้าวสร้างภาพไปได้
ได้หยังละบัดนี้ อยากได้อีหยังน้อยๆนะ
แต่ว่าม่อมฉันอันดับแรกม่อมฉันบ่อยากได้พระสวามีหรอกเพคะ
อยากได้สันอยากได้หยังอ่ะ
หม่อมฉันอยากได้เทียมเพคะ
เอามาอย่างลูกพี่นี่นะ
ช่วยยังคิด
หม่อมฉันเห็นขาเสด็จพอพญานาคขึ้นเพคะหม่อมฉันอยากว่า
โอ้ย รุ่นนี้มันท่ายังกับอยู่แล้วล่ะ
หม่อมฉันไม่อยากได้หรอกเพคะพระสวามี
เออ
อย่าได้อย่างล
เอามาเพื่อยังหยัง
ูก
แต่หม่อมฉันอยากได้แบ่งเท่าๆด้านหน้าเวทีไหมคะ
โอ้ยจังน้อยก็ได้
หม่อมฉันบ่ทันได้อยู่เลยเพคะ
ลูกเอ้ยตั้งแต่แม่รับมานี่ตั้งแต่สองทุ่มจนเท่าตอนนี้แม่มันท่านได้ฮอดสิบบาทอยู่ลูก เดี๋ยวกลับมา
เจ้าป่าเจ้าเขาสาธุเด้อขอให้หม่อมฉันได้เด้อ
แม่ยังสา
สาธุเด้อ
สาธุให้อุ้งอิงได้เด้อ
เอา ได้มานับกันนี่ละ
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
ว่าจะได้
คือตอนนี้ลูกบ่ท่านเคยมีชายใดมาเกี่ยวพันเลย
ไปบัตร
เสด็จพ่อเสด็จแม่สิให้ลูกเลือกผู้ใดเพคะ
บ่อยากดอกไอ้คำพอคิดไปแล้วละ พอเสเสนาอามาตย์ไปเป้าประกาศตามหัวเมืองต่างๆว่าพอที่จัดบุญบังไฟใหญ่มือขึ้นสิบห้ากับเดือนหกให้องค์ชายแต่ละหัวเมืองมาจุดบังไฟแข่งกันถ้าองค์ชายเมืองไหนจุดบังไฟชนะได้ที่หนึ่งพอจะส่งไอ้คำให้องค์ชายเมืองนั้นทันทีได้ลงนะ
อืม
เป็นดีก็พอว่าล่ะ
ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ลูกก็บ่ขัดเพคะ
ดีเลย
ลูกเขาเป็นคนหูเพคะ
ผู้ขายรับคำบัญชาพระเจ้าค่ะพร้อมที่จะออกเดินทางไปตีความลองเป้าไปประกาศทุกมุมเมืองพระเจ้าค่ะ
ไปไปไป
พอไปพอมาได้ไหม
พระเจ้าค่ะ
ก็ไปในท่านศรีสะเกษละกันท่านักบ่กล้าไป
พระองค์ ไปยังคือว่าไป
เจ็บก็บอกกล้าไป
ย่านเหยียบกับระเบิด
โอ้ยเขากู้เบิ้ลละเท่านี้
นี่
ไปออกเดินทางไป ตีความลองเป้า
วันนี้บนสาวิธีด้านรอบๆค่ะเอาลุกขึ้นยามน้ำกันต่อเลย โอ้ย โอ้ยละวาสนา พี่น้องสิ้น สิพินนา ใส่ผู้ใด สิพินนาว่าหายกว่านั้นดอก ว่าน้อง เอ พอพิเศษจะต้องค่ะเด้อ ยาวๆค่ะ สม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 น้ำหน้า ไรคุณค่าที่ตัวเรา และก็เคยเอาใจมองมันในเลยเศร้าอันไปเอาใจเขาแทน แม่พกหน่อยก็ยังบ่เคยเคยเห็นเขาใส่แม่พกหน่อยก็ยังบ่เคยเคยเห็นเขาใส่เที่ยวใส่ใส่ยาวๆเลยเลยพอแท้ใจแม่ขาดพอแม่หาไปก็ได้เลยคนในว่าคือใจมันอายบ่มีความหมายว่าน้ำดอก ว่าน้ำ น้องเด้
เอาดีๆนะก่อน
ไปเห็นที่หลาเด้อ
เห็นนาฬิกาบอกเวลาชั่วโมงนาที หัวใจรักพี่บอกเดือนนี้ที่คอยพบเธอ ใจพี่สั่นถ้านานวันไม่ได้มาเจอ พี่คิดถึงเสมอ อยากมาเจอแทบทุกนาที แสนทรมานหากนานวันไม่ได้มาเห็น เบิ่งจันทร์เพ็ญที่ล่องลอยเด่นกลางฟ้าราตรี ก็ที่คิดถึงนางแก้มบางบางฝังในใจพี่ รังเกียจหรือเปล่าคนดี รำคาญมากไหมคนดีหากแม้นพี่เฝ้าเที่ยวมา ยามเห็นหน้าเจ้าจะเมปากลมจนประสงค์จะหายก็เพียงได้พบหน้าเต้าสิห้ามหรือว่าสิ่งที่ห้ามจะได้ห้ามกันไกลกันในใจรำคาญคิดว่าทางเสนอนอง พอเพียงเห็นหน้าไม่เจตนาที่จะมากวนใจ หากว่าน้องมีใครอยู่ในใจต้องขอโทษทีรู้อยู่ว่าเจ้าคนสวยคงร่ำรวยจนกีบมากมีอย่าจกหรือจะสู้เศรษฐีพี่รู้ดีแต่ก็เที่ยวมา ทำใจกล้าเที่ยวมาหามือละหน่อยสบตาเพียงเล็กน้อยในยาแก้หัวใจ ผู้อยู่อายมันต่อยตั้มคือต่อมาเป็นบ่อขอขอญาติบ่เห็นคุณค่า เห็นนาฬิกาบอกเวลาชั่วโมงนาที ผ่านไปหลายปีเบิ่งท่าที่น้องยังเฉยเมยในตาที่สดใส เจ้าซ่อนใครในสอบใจแล้วเอ่ยจังเถอะไม่ขอคำเฉลยถึงเธอจะเย้ยพี่ก็อยากมา มาเห็นหน้าพ่อเพียงคือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยพอสิมันแก้มแต่ละวัน ส่วนน้องนั้นแล้วแต่เด็กใจ จะไม่มีชายได้แค่มองกะบุญแล้วเออขอบคุณครับ
จากต้นวิมลชัยครับ
หาแม่เด้อ แม่
ไปต่อที่หญิงหญิงเสรีวงศ์
มันมวนน้ำกันค่ะ ต้องมาหนาวสาวไทยในต่างแดนห่วงแต่แฟนแฟนน้องยังห่างกัน
จากมาแล้วเธอระมังคิดถึงต้องการฟังเยอะระวังคือทอดเฮียเยอะระวังคือทอดเฮีย ได้ยินเสียงเครื่องบินต้องปวดใจ อยากลำไทยสักนิดที่สัญญา แต่ต้องมองเครื่องบินบนแน่ ตกเย็น นั่งกินน้ำตาวันที่พี่มาอยู่ไทยเออวันที่พี่มาอยู่ไทยเย็นตา เก็บเงินได้เกี่ยวได้ตังค์ซุ่มฝรั่งไม่สนใจดอกเด้อ ไม่เพอไม่เพอกินเที่ยวไม่พ้นอยู่หลายใจดอกเด้อ อยู่ไกลหัวใจยังห่วงเธอ ตกเย็นต้องนอนยังละเมอแค่ฟังน้อง ฟังแดงยิงบ่ต้องหัวเด้อเฮา อาที่สาวอยู่เดินอยู่นอกแดนสาวหายในต่างแดนสาวหายในต่างแดนสิเก็บเงินแสนและล้านกับพี่สิเก็บเงินแสนและล้านหลับ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องเอ๋ยจากนั้นโมเสน่าใหญ่หน่อยรับคำสั่งองค์ราชา ออกไปหลายหัวเมืองบอกข่าวเข้าให้เขาหู เวลานี้หลายเมืองเตรียมมาสู่วังแม่ท้องนางไอ ข่าวที่ดังหัวใจทั้งบนพระสนธา จากนั้นนาคนาคีนาคาลานปู่ศรีสุโธ
ไปแล้วพี่น้องครับ
เนาอยู่เมืองบาดาลสวดใจกระหนหอน บัดนี้จังในมาจ่าอ่อนขอว่อนเอาโมโมแล้วอยากไปอยู่เกี่ยวกับเมืองโลกมนุษย์คนซะแล้ว
ไปแล้วครับ
ฉากนี้